สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เช้านี้เจอกันอีกแล้วนะคะ เช้าสายๆนะคะ ทุกท่านนะคะ น้ำมีมีด ด้ามงาฝักไม้นะคะ ทุกท่านนะคะ มาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ มีมีดหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ เรามาชมมีดเล่มแรกกันนะคะนี่ค่ะ ด้ามงานะคะ ฝักไม้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะเป็นมีดเทพสตราจากนารายณ์นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ งาช้างก็ฉ่ำนะคะ ทุกท่าน เหลืองเป็น ลำเทียนเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เหลืองฉ่ำนะคะ ทุกท่านสำหรับพกพานะคะเนี่ยค่ะ สำหรับพกพาเนาะเป็นมีดสองกษัตริย์นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นาคแล้วก็ตรงแหมนี่เป็นเงินนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ แหมมีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ไม้ก็จะเป็นไม้มงคลมีพุทธคุณในตัวนะคะ ทุกท่านที่จะเอามาทำ ด้ามหรือฝักได้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ จะเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้สำหรับพกพานะคะ เดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ทุกท่านใส่กระเป๋ากระพายนะคะ ให้ท่านปกปักรักษาเนาะฝากตัวเป็นศิษย์เป็นลูกเป็นหลานของหลวงพ่อนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ท่านจะได้ปกปักรักษาเรานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ขับรถไปไหนใกล้ๆนะคะ เดินทางกลางค่ำกลางคืนนะคะ ดึกๆดื่นๆเนาะป้องกัน ลมพัดลมเพนะคะ ผีเปรตผีตะเวสีผีตายโหงแล้วว่าผีเล่ร่อนนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ครอบคลุมได้ทุกอย่างเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เรามารับชมทางในเนาะด้ามรวมฝัก9นิ้วค่ะเฉพาะใบ5นิ้วนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ แห้งแกร่งเลยนะคะ สวยงามมากๆเลย เทพสัตราจากนารายณ์นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่สำหรับพกพาไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะคะ ทุกท่าน นะคะ ป้องกันมนต์ดำคุณไสยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ป้องกันภัยร้ายสิ่งต่างๆ ที่จะเข้ามาหาเราและครอบครัวเรานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นอาวุธของเทพนะคะ มีดก็จะผสมมวลสารเหล็กน้ำพีนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ จะออกเงาเงาดำๆหน่อยนะคะ สันมีดก็จะหนามากๆเลยนะคะ สันมีดหนามากๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เทพสัตราจากนารายณ์นะคะนี่ค่ะ รอยลงคาถาอาคมแล้วก็นะโมพุทธายะนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ป้องกันภัยได้ทุกอย่างเลยป้องกันภัยต่างๆที่สิ่งไม่ดีนะคะ ทุกท่านลมพัดลมเพคุณไสยคนโดนของหรือว่าคนทำของใส่นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ท่านใดสนใจทักทายมาหาน้ำนะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ ทุกท่านค่ะ เรามาชมมีดเล่มที่2นะคะ ด้ามรวมฝักก็9นิ้วเฉพาะใบก็5นิ้วนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ งาฉ่ำมากๆเลยนะคะ งาเก่างาแก่เนาะนะคะ เป็นมีดสองกษัตริย์เช่นกันนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะนาคแล้วก็เงินนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ไม้ก็จะเป็นไม้มงคลมีพุทธคุณในตัวนะคะ เป็นไม้มงคลที่ ใครบูชาไปแล้วก็จะเป็นมงคลแก่ตัวและครอบครัวนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ฝากตัวเป็นศิษย์เป็นลูกเป็นหลานของหลวงพ่อนะคะ ให้ท่านปกปักรักษานะคะ สิ่งที่ไม่ดีก็ให้ท่านปัดเป่ามาลายหายไปเนาะนะคะ สวยงามมากๆเลยเล่มนี้ก็สวยค่ะ เป็นนาคสมพงษ์นาคเกี้ยวนะคะ ทุกท่านณเมตตามหานิยมนะคะ ทุกท่านนะคะทำการค้าการขายเจริญรุ่งเรืองนะคะ มีแต่คนรักใคร่ปองดองนะคะ มีแต่คนเมตตานะคะ ทุกท่านนะคะ เนี่ยค่ะลงคาถาอาคมนะคะ ที่เป็นลายๆอย่างนี้ก็คือเก่าเก็บนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นเหล็กเป็นแบบว่า คุณตาท่านอายุมากแล้วนะคะ ทุกท่านท่านก็จะเอาไว้บนหิ้งพระเนาะนะคะ น้ำก็จะไปได้กับลูกชายของท่านมานะคะ เก่าเก็บนะคะ ทุกท่านมีดเล่มนี้ สวยงามมากๆศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ งาเก่างาแก่นะคะ ทุกท่านสวยงามนะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์มีความมีพุทธคุณในตัวนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มวลสารเกศาหรือว่าของที่มงคลเนี่ยค่ะจะบรรจุไปตรงนี้นะคะ ทุกท่านปิดด้วยเนี่ยค่ะแผ่นเงินนะคะ ทุกท่าน ที่ให้หลวงพ่อท่านอธิษฐานจิตทำพิธีปลุกเสกกันนะคะ เรามารับชมมีดเล่มที่3นะคะ มีดเล่มที่3ก็เป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ไม้ก็จะเป็นไม้มงคลนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหล็กคล้ายๆแป๊ะตังนะคะ ถ้านามพูดผิดอย่างไรก็ขออภัยนะคะเนี่ยค่ะ สีอย่างนี้ก็เป็นแป๊ะตังนะคะ ทุกท่านนะคะ มีไม้ก็ เป็นไม้มงคลนะคะ ไม้เนื้อแข็งมากๆเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ด้ามรวมฝักนะคะ13นิ้ว 13 นิ้วกว่าๆนะคะ ทุกท่านเฉพาะใบก็7นิ้วครึ่งเนาะนะคะ หลวงพ่อลุ่งกับหลวงพ่อเดิมท่านเป็นลูกพี่ลูกน้องแล้วก็ศิษย์พี่ศิษย์น้องกันนะคะ ทุกท่านเป็น ครูบาอาจารย์เดียวกันนะคะ เรามารับชมนะคะ เป็นลาย โบราณนะคะ ลายเถาวัลย์นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะโพครึ่งใบนะคะ ท่านจะฝังตะกรุดไว้ตรงนี้นะคะ หน้าเงินทองนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะสันมีดก็จะลอยจานไว้นะคะ ทุกท่านเนี่ยนะคะ เป็นลายตรงนี้ก็จะเป็นเปลวเพลิงนะคะ ทุกท่านสันมีดนี่ค่ะ เป็นเถาวัลย์เนาะนะคะ เป็นลายโบราณนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ สำหรับพกพาเนาะนะคะ ใบมีดก็จะผสมมวลสารเป็นเลสนะคะ ทุกท่านเลสนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ สันหนามากๆเลย ท่านใดสนใจทักทายนะคะ มีพุทธคุณสูงส่ง เหมือนกันทุกพระองค์เลยนะคะ ไม่ครูบาอาจารย์เดียวกันนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ อันนี้ด้ามรวมฝักอันนี้เป็นมีดพระขันมีดครูบาอาจารย์นะคะ ทุกท่าน14 นิ้วครึ่ง เฉพาะใบก็ เฉพาะใบก็10นิ้วไม่ถึง10นิ้วดีนะคะทุกท่านไม่ถึง10นิ้วดีเนาะ ค่ะเป็นมีดพระขรรค์มีดครูบาอาจารย์นะคะทุกท่านนะด้ามงานะคะฝักไม้นะคะทุกท่านเลยค่ะ เป็นมีดพระขรรค์นะคะมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังเอาไป ทำพิธีไหว้ครูนะคะทุกท่านไปทำพิธี ทำน้ำมนต์นะคะทุกท่านไปทำน้ำมนต์แล้วก็ไหว้ครูนะคะ ไม่ว่าอาชีพนักร้องลิเกหรือนักแสดงนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ครูบาอาจารย์ท่านจะนำพาไหว้ครูหรือทำน้ำมนต์เนี่ยค่ะก็จะใช้พระขรรค์นี้นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะผสมเหล็กน้ำพีนะคะเนี่ยค่ะที่จะมาต่อตี ขออภัย <laughs> น้ำก็พูดไว้ที่จะมาตีหล่อหลอมเป็นใบมีดนี้นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ จะผสมเหล็กน้ำพีผสมเหล็กมงคลนะคะทุกท่านนะคะ เป็นมีดครูบาอาจารย์นะคะทุกท่านมีความศักดิ์สิทธิ์ สูงส่งมากๆเลยนะคะทุกท่านมีความเข้มขลังนะคะ นี่ค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะ งาช้างก็เป็นงาช้างเก่าแก่นะคะทุกท่านแต่เป็นงาช้าง มีอายุน้อยนะคะที่เขาเอามาทำแบบนี้ที่ จะเป็นขาวๆแบบนี้นะคะทุกท่านเลยค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะ มีพุทธคุณสูงส่งมากๆปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคนโดนของ บางครั้งก็จะทุกวันนี้ก็จะมีคุณใส่นะคะทุกท่านที่ ก็ยังมีทำใส่กันอยู่นะคะทุกท่านถ้าท่าน ใด สนใจนะคะทักทายมาหาน้ำเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ